สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมอสอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้มอสจะพามาชมนะครับฟีเจอร์ของรถ Lexus นะครับที่มีในแทบทุกรุ่นเลย แต่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ได้ทราบนะครับ วันนี้ว่าจะมาพามาชมนะครับว่ามันทำงานยังไงอ่ะนั่นก็คือตัวของฟีเจอร์นี่นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นรถ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้ จะมีที่ฉีดล้างของตัวไฟหน้าอยู่นะครับ อ่าตัวนี้จะมีด้วยกันในหลาย ๆ รุ่นเลย อย่างเดี๋ยวมอสจะพามาดูอย่าง ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น Lexus เอ็น เอ็กซ์ นะครับ เอ็น เอ็กซ์ ก็จะมี ในตัวนี้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นเก่านะครับ อย่าง Lexus ซี ที สองร้อย เอช นะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ จะเป็นที่ฉีดล้างของตัวไฟหน้านะครับ ในรถแต่ละรุ่นเนี่ยเราก็จะมีวิธีการฉีดล้างที่อาจจะแตกต่างออกไปนิดนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ว่าจะพามาชมว่า รุ่น เอ็น เอ็กซ์ นะครับ กดฉีดล้างไฟหน้ายังไง แล้วก็ในตัวของรุ่นที่เลิกผลิตไปแล้วอย่างตัว ซี ที สองร้อย เอช นะครับ ว่าทั้งสองรุ่นเนี่ย มีวิธีการ ฉีดล้างตัวไฟหน้ายังไงนะครับแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวว่าจะพาไปชมกันนะครับวันนี้ ตามมาเลยครับผม เริ่มแรกนะครับในรุ่นของ เอ็น เอ็กซ์ ก่อนนะครับ เอ็น เอ็กซ์ เริ่มแรกเลยเนี่ย เราเนี่ยต้องเปิดตัวของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้ เราหมุนไฟหน้าไป นะครับ เราเปิดเป็นไฟต่ำนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็มาดูตรงที่ปัดน้ำฝนนะครับ เราดึงก้านปัดน้ำฝนนะครับ ให้เข้าหาตัว อันนี้เหมือนฉีดล้างตัวกระจกไฟหน้าเลยได้ฉีดล้างตัวกระจกนะครับ เราฉีดมาปุ๊บ อ่า สังเกตไหมครับ ตรงปลายๆนะครับ ตรงข้างล่างกล้องเมื่อกี้จะมีละอองน้ำตีขึ้นมานะครับ นั่นก็คือตัวของฉีดล้างไฟหน้านั้นได้ทำงานแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้ารถกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่ครับ ระบบล้างไฟหน้านะครับทำงานนะครับ อ่า จะสังเกตเลยไฟหน้านั้นมีตัว น้ำออกมานะครับ แล้วก็ฉีดออกมานะครับ อ่า มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า ครับ ในรุ่นใหม่ๆ เช่นตัว เอ็น เอ็กซ์ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หรือว่าเป็นรถตู้ แอล เอ็ม หรือ Lexus อี เอส ก็ดีนะครับ วิธีการเปิดตัวของระบบฉีดล้างไฟหน้าเนี่ย ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เปิดละเปิดไฟหน้าก่อน อ่ะ เราต้องเปิดไฟหน้าตัวนี้นะครับ ให้ไฟหน้าทำงาน แล้วก็ฉีดตัวกระจกนะครับ ฉีดล้างกระจกหน้า เพียงเท่านั้นนะครับ ไฟตัวที่ฉีดล้างไฟหน้าเนี่ยก็จะออกมานะครับทำงานพร้อมกับตัวฉีดล้างกระจกหน้าเลย นะครับอ่า เดี๋ยวเราไปดูในรถของรุ่น ซี ที สองร้อย เอช กันบ้างนะครับ ว่า ตัวของที่ฉีดล้างไฟหน้าเนี่ยจะมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ อ่าก่อนอื่น อ่านะครับ อันนี้เราก็ อ่าอันนี้เราสตาร์ทรถขึ้นมานะครับ อันนี้มอสอยู่ในรถ Lexus ซี ที สองร้อย เอช นะครับ อ่าในรถรุ่นเก่าๆ อย่างตัว ซี ที สองร้อย เอช หรือว่าเป็น อี เอส Generation ที่แล้วเนี่ย มันจะมีปุ่มที่ฉีดล้างไฟหน้าอยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ข้างล่าง อ่า ปุ่มขวามือนี่เลยนะครับ อ่า ตามนิ้วที่มอสชี้อยู่ นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มกดล้างไฟหน้าเองโดยอัตโนมัติ แต่ว่าถ้าลูกค้าทำขั้นตอนแบบที่มอสสาธิตในตัวของ Lexus เอ็น เอ็กซ์ เมื่อกี้ก็คือ หนึ่ง การเปิดไฟหน้า นะครับ อ่า นี้เปิดไฟหน้าอยู่ แล้วก็ ฉีดตัวล้างกระจกนะครับ ฉีดล้างกระจกตัวนี้ พอฉีดมาปุ๊บเนี่ย ตัวของที่ล้างไฟหน้าก็จะติดมาเหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันติดหรือเปล่า อ่า นี่นะครับ จะเห็นร่องรอยนะครับ ตัวนี้ จะเห็นว่าด้านนี้มีน้ำออกมานะครับ แล้วก็ด้านนี้จะไม่มีน้ำ อ่า นี่คือนะครับร่องรอยว่าที่ฉีดล้างของตัวไฟหน้านะครับ ตอนนี้ยังทำงานอยู่นะครับ อ่า ทั้งสองด้านเลยนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าบริเวณด้านขวามีน้ำออกมานะครับ จากตัวที่ฉีดล้างไฟหน้า แล้วปุ่มเมื่อกี้มีไว้ทำอะไรนะครับ ปุ่มที่ฉีดล้างไฟหน้านะครับ ของ ตัวนี้มีไว้ทำอะไร มีไว้ก็คือ เราเปิดไฟหน้านะครับ แล้วเรากด ตัวที่ฉีดล้าง ไฟหน้าขึ้นมานะครับ มันก็จะทำงาน อันนี้เป็นการทำงานแบบตัวของแมนนวลก็คือเราเปิดทำงานเอง นะครับ อ่า ก็สำหรับรถยนต์ Lexus นะครับ ก็จะมีวิธีการเปิดฉีดล้างไฟหน้าที่แตกต่างกันไป สอง วิธีนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์อย่างอย่างตอนนี้มอสอยู่ใน ซี ที สองร้อย เอช นะครับ ขั้นตอนที่ขั้นตอนเดียวกับตัว เอ็น เอ็กซ์ เลยนะครับ ก็คือเปิดไฟหน้านะครับ แล้วก็ดึงก้านที่ฉีดล้างตัวกระจกหน้าเนี่ยเข้าหาตัว แล้วหลังจากนั้นที่ฉีดล้างไฟหน้าก็จะเด้งขึ้นมาทำงานพร้อมกัน เหมือนกับตัวรุ่นรุ่นอย่าง เอ็น เอ็กซ์ เลยนะครับ ส่วนถ้าจะเป็นแมนนวลก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ก็คือกดที่เปิดไฟหน้าเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนคือเปิดไฟหน้าก่อนนะครับ แล้วก็กดที่ฉีดล้างไฟหน้าที่เป็นปุ่มนะครับ ที่เป็นปุ่มตรงนี้นะครับ ตัวที่ฉีดล้างไฟหน้าก็จะทำงานนะครับ อ่าครับ ไม่ยากเลยครับสำหรับตัวของการเปิดที่ฉีดล้างไฟหน้านะครับ ในตัวของรถยนต์ Lexus ทั้งสองแบบสองวิธีนะครับ อ่า ส่วนรถยนต์ของลูกค้านะครับ จะเป็นแบบใดนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวลูกค้าก็ดูที่รถของลูกค้านะครับ ถ้ามีปุ่มก็สามารถกดปุ่มได้ด้วย ส่วนถ้าไม่มีก็คือเปิดไฟหน้านะครับ แล้วก็ฉีดได้เลยนะครับ อ่าสำหรับคลิปต่อไปนะครับว่าจะพาไปชมอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ สาระดีๆนะครับ ของการใช้งานรถ Lexus นะครับ เจอได้ที่ช่อง LexusMos นะครับผม ได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ